โดยเมื่อวานนี้ค่ะผู้ฟังคะ เมื่อวานนี้ ทางด้านกองเชียร์ของคุณชัชชาติเนี่ยนะคะคึกคักกันตั้งแต่ปิดหีบกันเลยทีเดียวค่ะโดยทุกคนนั้นก็ไปรวมตัวกันอยู่นะคะที่สเตเดียมวันเขตปทุมวันซึ่งเป็นสถานที่ที่คุณชัชชาติสิทธิพันธ์นั้นใช้เป็นสถานที่ติดตามนะคะผลการนับคะแนนเรียกว่าบรรยากาศนี่เป็นไปอย่างคึกคักเลยละค่ะมีสื่อมวลชนนะคะจากทุกสำนักแล้วก็ประชาชนที่สนับสนุนเนี่ยไปร่วมติดตามความเคลื่อนไหวกันจำนวนมากทีมงานเพื่อนชัชชาติเนี่ยนะคะก็ทยอยเข้าไปนะคะรวมตัวกันตั้งแต่ปิดหีบกันเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นคุณนิคมไวยรัชพานิชนะคะอดีตประธานวุฒิสภาซึ่งอยู่ในทีมงานของคุณชัชชาติแล้วก็พลเอกนิพัฒน์ทองเล็กเนี่ยนะคะอดีตสนชซึ่งเป็นทีมยุทธศาสตร์ให้กับคุณชัชชาติเนี่ยนะคะแล้วก็เป็นอดีตปลัดกระทรวงกลาโหมเนี่ยนะคะก็อยู่ในทีมงานที่ช่วยคุณชัชชาติให้ประสบความสำเร็จนะคะแล้วก็ได้รับชัยชนะในครั้งนี้และนอกจากนั้นก็ยังมีคุณเกษรานะคะธัญลักษณ์ภาคค่ะคุณพรพรหมนะคะวิกิตเศรษฐ์ จนกระทั่งเนี่ยนะคะประมาณสัก สิบแปดนาฬิกายี่สิบแปดนาทีเนี่ยคุณชัชชาติเนี่ยนะคะก็ได้ไปถึงที่สเตเดียมวันด้วยรถไฟฟ้านะคะซึ่งกลุ่มผู้สนับสนุนเนี่ยก็โอ้โหส่งเสียงเฮดังกึกก้องกันเลยทีเดียวและคุณชัชชาติเนี่ยนะคะก็กระโดดชูมือค่ะก็ให้สัมภาษณ์ถึงความรู้สึกนะคะหลังจากที่ทราบผลการนับคะแนนอย่างไม่เป็นทางการที่นำมาเป็นอันดับหนึ่งว่าตัวเลขนั้นอยู่ที่ประชาชนเราก็ต้องน้อมรับและก็ทำให้ดีที่สุดก็อยากจะพูดถึงนะคะทั้งคนที่เลือกและไม่เลือกตัวของคุณชัชชาติแล้วค่ะว่าพร้อมจะทำงานให้กับทุกคนและจะต้องทำเต็มที่พอผู้สื่อข่าวถามนะคะว่าหลังจากนี้เนี่ยจะสร้างความมั่นใจให้กับทางคนกรุงเทพเนี่ยนะคะยังไงว่าจะไม่โดนทอดทิ้งอีกคุณชัชชาติก็บอกว่าเราต้องลงไปเจอกับปัญหาและต้องเป็นคนที่ไปรับฟังแล้วค่ะ และยังไงก็ตามเนี่ยนะคะคุณผู้ฟังคะโอ้วันนี้เนี่ยนะคะกับบทสัมภาษณ์ของคุณชัชชาติสิทธิพันธ์นั้นก็ดูเหมือนว่าจะเป็นประเด็นกันอยู่ไม่น้อยเลยทีเดียวเนี่ยนะคะเพราะว่าคุณชัชชาตินั้นได้ให้สัมภาษณ์เอาไว้แล้วค่ะคุณผู้ฟังคะมีการพูดถึงนายกรัฐมนตรีด้วยนะคะแล้วก็มีการพูดถึงเหตุการณ์เนี่ยนะคะเมื่อช่วงวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมที่ผ่านมาเนี่ยนะคะเมื่อช่วงปี ห้าเจ็ด กันด้วยแล้วค่ะซึ่งวันนี้เนี่ยก็จะเป็นพาดหัวข่าวนะคะอยู่ทั้งในหน้าหนังสือพิมพ์มติชนแล้วก็รวมไปถึงนะคะใน หน้าหนังสือพิมพ์นะคะอย่าง ใน ไทยโพสต์นะคะในไทยโพสต์เนี่ยเขาก็จะลงเอาไว้เนี่ยนะคะในประเด็นที่เกี่ยวเนื่องกันนะคะเกี่ยวเนื่องกันกับความเคลื่อนไหวในชัยชนะเนี่ยนะคะของคุณชัชชาติในครั้งนี้ค่ะมาดูนะคะในรายละเอียดที่คุณชัชชาตินั้นให้สัมภาษณ์เอาไว้เนี่ยนะคะเพราะว่าให้สัมภาษณ์กันเอาไว้เนี่ยหลายรอบอยู่เหมือนกันนะคะสำหรับตัวของคุณชัชชาติสิทธิพันธ์อ่ะ คุณชัชชาติบอกอย่างนี้ค่ะคุณผู้ฟังคะคุณชัชชาติเนี่ยให้สัมภาษณ์เอาไว้เนี่ยนะคะบอกว่าการเลือกตั้งเนี่ยเป็นไปด้วยความเรียบร้อยดีแล้วก็ตัวเลขอยู่ที่ประชาชนนะคะก็ต้องน้อมรับและก็ทำให้ดีที่สุดอยากจะพูดถึงนะคะทั้งคนที่เลือกและไม่เลือกเนี่ยแหละว่าพร้อมจะทำงานให้กับทุกคนแต่ว่าสุดท้ายนั้นก็ต้องไปรอดูว่าจะได้ทำหรือเปล่าแต่ว่าต้องทำเต็มที่สำหรับทุกคนซึ่งขณะนี้ก็ต้องรอผลคะแนนอย่างเป็นทางการซะก่อน และเนี่ยนะคะ คุณชัชชาติยังเปิดใจด้วยนะคะ ตอนประมาณสัก สองทุ่มสามสิบห้า นาทีที่สเตเดียมวันนี่แหละ โดยคุณชัชชาติแถลงว่าวันนี้ถือเป็นวันที่มีความหมาย เพราะเมื่อ แปด ปีที่แล้วค่ะ ได้เกิดการรัฐประหารและถูกคลุมหัวมัดมือ แต่ให้อภัยในสิ่งที่เกิดขึ้น เป็นสิ่งที่เตือนใจว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ประชาชนทะเลาะกัน จะมีคนที่มาได้ประโยชน์จากตรงนี้ ถือว่าเป็นบทเรียน ทางนี้ก็พร้อมจะเป็นผู้ว่าของทุกคน ไม่ว่าจะเลือกหรือว่าไม่เลือกก็ตาม แต่ก็ต้องรับใช้ประชาชนเท่ากันนะคะ แล้ววันนี้ก็เป็นวันแห่งความตื้นตันใจและคิดถึงผู้สมัครทุกคน เพราะดีเบตด้วยกันมาหลายคน ผู้สมัครทุกคนนั้นมีข้อดีที่จะนำนโยบายของแต่ละคนมาปรับใช้ก็ขอให้ร่วมกัน และก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทีมงานเพื่อนชัชชาติด้วยนะคะ พลังอิสระอาสาสมัครทุกคนที่ร่วมเดินกันมาตั้งแต่ สอง ปีที่แล้ว เพราะว่าคุณชัชชาติเองก็ประกาศนะคะ เปิดตัวว่าจะมาลงสมัครเป็นผู้ว่ากทมเนี่ยก็ สอง ปีกว่าๆแล้วค่ะ แล้วก็ประสบความสำเร็จนะคะ โดยทางตัวของคุณชัชชาติบอกเลยว่า แม้ผมนะคะจะลงในนามอิสระไม่เป็นพรรคการเมืองก็ทำการเมืองได้ และก็ขอให้เดินไปด้วยกันทุกฝ่ายจะมาร่วมกันเปลี่ยนกรุงเทพไปด้วยกันในอีก สี่ ปีข้างหน้า และคุณชัชชาติยังบอกอีกด้วยนะคะว่าสำหรับทีมผู้บริหารกทมนั้นตอนนี้ฝ่ายการเมืองมีพร้อมแล้วค่ะ ก็ขอให้กกตเนี่ยประกาศยืนยันรับรองผลการเลือกตั้งอย่างเป็นทางการซะก่อน จากนั้นนะคะจะมีการแถลงนะคะอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งพอถามนะคะบอกว่ายืนยันความเป็นอิสระในการทำงานไหม คุณชัชชาติก็บอกเลยค่ะบอกว่าคำว่าอิสระเนี่ยก็คือไม่ต้องฟังผู้บริหารจากพรรคไหน ยืนยันมาตลอดไม่ใช่แค่คำพูด แต่ว่าเป็นการปฏิบัตินะคะด้วย พอถามบอกว่าจะมีการประสานงานกับนายกรัฐมนตรียังไง เนื่องจากว่าผู้ว่ากทมเนี่ยอยู่ภายใต้เนี่ยนะคะกำกับกระทรวงมหาดไทย คุณชัชชาติก็บอกว่าเดี๋ยวต้องรอดูพรุ่งนี้ก็หมายถึงวันนี้เนี่ยนะคะว่าผมเนี่ยได้กี่คะแนนเสียง พอถามย้ำว่าจะนำคะแนนเสียงที่ประชาชนมอบให้เนี่ยไปสู้กับรัฐบาลใช่ไหม คุณชัชชาติก็บอกว่าใช่ เพราะคะแนนผู้ว่ากทมนั้นได้คะแนนเสียงมากกว่านายกอีก แต่ไม่ได้ท้าทาย ขอเอาประโยชน์ของประชาชนเป็นที่ตั้งค่ะ นี่แหละค่ะก็ เป็นบทให้สัมภาษณ์นะคะของคุณชัชชาติสิทธิพันธ์แหละค่ะที่ได้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนกันเอาไว้เมื่อวานนี้เนี่ยนะคะ